เอาล่ะวันนี้พบ DONIN Channel เป็นเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ผมจะพาเพื่อนๆไปงานตัดไม้นะครับผมก่อนแรกเลยครับเหมือนเดิมเลยกด จี พี เอส นะครับผม แล้วก็หาสถานที่ทำงานถูกกฎหมายนะครับผมนี่เลยงานตัดไม้นะครับ ต่อไปก็กดที่แมทเลยครับผมนี่เลยมันก็จะจะให้เราเห็นเลยธงสีแดงๆเลยครับผม เราแค่ขับรถตามจุดที่มันบอกเลยครับผม เอาเป็นว่าไว้เจอกันตรงนู้นแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่รอการเสียเวลาไปครับ และแล้วก็จะถึงแล้วนะครับผม นี่เลยครับ ขับไปเลยครับผมจะถึงละอีกนิดเดียวครับผม ง่ายๆครับ นี่เลยถึงแล้วครับผมโอ้ยชนชนโอ้โห ไปเลยครับนี่เลยมันก็จะให้เราเห็นเลยนะครับผมนี่เลย ถึงแล้วครับผม และแล้วก็มาตรงนี้เลยครับผม กดตัว N ก่อนนะครับผมเพื่อทำการทำงานอ่าเราแค่มาตรงนี้ก่อนนะครับผมกดตัว N นะครับผม นี่เลยเพื่อซื้อที่จะตัดไม้นะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ครับผม นี่เลยครับผม กดตัว N นะครับผมเพื่อไม่รอกันเสียเวลา กดครับเราก็แค่รอสีฟ้าๆนี้เต็มนะครับผม หลังจากที่เรารอแค่ฟังเพลงชิวๆเหมือนเดิมนะครับผม และแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับผมอ่าพอตัดเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้เราเลยนะครับผม นี่เลยครับผมมันจะบอกว่า นำท่องไม้ไปใส่ที่เครื่องนะครับผมจะไปแปรรูปนะครับผม ตรงนี้เลยมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่เลยมันมีจุดแดงๆตรงนี้ครับอ่าแล้วก็กดตัว N นะครับผม เราแค่รอสีฟ้าๆเหมือนเดิมครับแล้วก็ไม้มันก็จะออกให้เราแบบว่าเท่ๆเลยครับผม เราแค่รอสีฟ้าๆนี่เหมือนเดิมครับผมให้ถึง ให้ถึงจุดที่ฟ้าๆให้เต็มอะครับผมไม้ก็จะออกไปว่าเท่ๆให้เราเลยไปรอกันเลย และแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ดูครับดูครับ นี่พอสีฟ้าๆถึงจุดใช่ป่ะไม้ก็จะออกให้เราแบบว่าเท่ๆเลยอย่างนี้เลยครับผมดูครับ อือหือโคตรเท่เลย มันก็จะเข้าในตัวเราแบบง่ายๆเลยเขาก็จะบอกว่าคุณได้รับไม้แปรรูปหนึ่งอันนะครับผมมันก็จะขึ้นเวลให้เราด้วยนะครับผมบวกสี่นะครับ งานนี้สำหรับใครไม่รู้ว่าอุ้ยพี่ราคาไม้มันกี่บาทนะครับผมนี่เลยกดที่โทรศัพท์แล้วก็กดที่นี่เลย นี่เลยครับไม้แปรรูปราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเอาเป็นว่าง่ายๆครับรวยแน่นอนถ้าใครขยันนะครับผมเอาเป็นว่าไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับผม